นี่มันที่ไหน ใจกลางของแดนลับอยู่ที่ไหน หือ หุ่นเชิดที่ตายแล้ว อุกอาจ แค่หุ่นเชิดที่ตายไม่กี่ตัวจะมาทำร้ายข้าเหรอ ไอ้สารเลว คอยดูนะ
อยากตายนักหรือไง เก็บมือเก็บเท้าให้ดี
เสื้อคลุมนี่เล็กเกินไปที่จะจุเราทั้งหมด ทำไมถึงโทษข้าล่ะ ทำไมเจ้าไม่ไปสู้กับพวกหุ่นเชิดตายซากพวกนั้น จะไม่มีใครแตะต้องเจ้าได้
เจ้า ถ้าไม่ใช่เพราะNieLi ข้าคงไม่มาโต้เถียงกับเจ้าหรอก ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาทะเลาะกัน ใช่ใช่ สถานการณ์ในแดนลับนี้เปลี่ยนไปทุกนาที เราต้องระวังให้ดี
นางเป็นคนเริ่มก่อน
เจ้าพูดอะไรนะ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ว่าแต่พวกเจ้าเห็นไหมว่าหลงเทียนหมิงน่าสมเพชแค่ไหนเมื่อกี้ ศักดิ์ศรีของตระกูลมังกรสวรรค์ถูกเหยียบย่ำเหมือนสุนัขตาย น่าอับอายอะไรเช่นนี้ เจ้าทำข้าเจ็บขนาดนี้ แล้วเจ้าก็หนีไป ข้าไม่ปล่อยเจ้าไปแน่
เขาสมควรโดนแล้ว เขาหยิ่งผยองมาตลอด และตอนนี้เขาก็มีปัญหา นอกจากนี้ ยังมีข่าวลือว่าเขามีข้อตกลงลับกับนิกายเทพปีศาจด้วย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ